เป็นผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้ เป้าหมายก็สำคัญ เรื่องเงินก็สำคัญ ชีวิตก็สำคัญ วันนี้มาพูดถึงพระเอกคนเดิมในเรื่องใหม่ ชื่อว่า Hot Stove League เป็นซีรีส์เกี่ยวกับกีฬาทีมเบสบอลทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นนักกีฬาตรงนี้เลย มันมีในในมุมของนักธุรกิจหรือผมเองอ่ะมองมีหลาย ๆ ไอเดียที่จะมาแชร์ให้ฟัง อย่างข้อที่หนึ่งเลยคือเขากล้ารับงานที่ท้าทายยากๆ เพื่อทำให้เขาเติบโตขึ้น ข้อที่สองคือการวางแผนที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะ เบื้องหลังในการทำงานอ่ะไม่ต่างจาก consult หรือเป็นพวกแบบคนทางการเงินที่ปรึกษาทางการเงินเลยพวกนี้เลยสามก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีทำให้ผ่านอุปสรรคได้มากมาย ข้อที่สี่ก็คือสถิติเนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญกว่าความรู้สึกส่วนตัว ถึงเป็นเด็กเส้นเนี่ยยังไงก็ต้องขยันทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองเข้าไว้เป็นผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้ อะไรที่ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเขาแก้ไขได้เนี่ยก็ต้องให้โอกาสความขยันเนี่ยทำให้เราเนี่ยนำหน้าคนอื่นเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ข้อต่อมาก็คือถ้าเกิดเรามีความฝันเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็โชว์ผลงาน ถึงจะมีเงินเป็นเป้าหมายเนี่ยแต่ความกตัญญูก็สำคัญเหมือนกันเหมือนเป้าหมายก็สำคัญเรื่องเงินก็สำคัญชีวิตก็สำคัญแต่สุดท้ายจริงๆไอ้สิ่งที่มันรักที่สุดเนี่ยไอ้เบสบอลเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน
รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube Vcommerce และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะคะ